สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษที่รักทุกท่าน จังหวัดศรีสะเกษและตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ ขอประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชน ให้ทราบถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขณะนี้ มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากแพร่ระบาดไปในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย รวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงกับจังหวัดศรีสะเกษ สาเหตุที่ทำให้มีผู้ติดเชื้อทั่วประเทศจำนวนมากนั้น เกิดจากการเข้าไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโรค สถานที่แออัดของคนจำนวนมาก ตลอดจนสถานที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโรค โดยไม่มีการป้องกันตนเอง ณ ขณะนี้จังหวัดศรีสะเกษของเรายังไม่พบว่ามีผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ดังนั้นเพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกท่านปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษและตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษจึงขอประชาสัมพันธ์มายังพี่น้องประชาชนให้งด หรือหลีกเลี่ยงการเดินทางไปจังหวัดอื่น การเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง หรือพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของโรค เมื่อมีความจำเป็นต้องออกนอกบ้าน ให้สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้ง อยู่ห่างกันระยะ หนึ่งถึงสอง เมตร ลูบมือด้วยเจลหรือแอลกอฮอล์ หมั่นล้างมือบ่อยๆ ไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่น กินร้อนใช้ช้อนกลางของตัวเอง และหากท่านมีญาติพี่น้องที่เดินทางมาจากสถานที่เสี่ยง ให้ท่านแจ้งอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ผู้นำชุมชน หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ และให้กักตัวอยู่ในบ้านเป็นเวลา สิบสี่ วัน หากพบว่ามีอาการไข้ เจ็บคอ ไอ มีน้ำมูก หอบเหนื่อย ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทราบทันที อยู่บ้าน หยุดเชื้อ เพื่อชาติ ด้วยความปรารถนาดีจากจังหวัดศรีสะเกษและตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ ขอบคุณค่ะ